หญิงหลายคนไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วยอมแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ แล้วคุณน่ะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับผู้ชายดีๆ หรือหาดีที่สุดก็คงได้แค่นี้ พี่ตูนจะบอกว่าคุณให้ค่าตัวเองน้อยเกินไป จูนปรับความคิดใหม่นะคะ ตัวคุณเองมีคุณค่า มีความเก่ง มีความสวย ไม่ต้องยอมจำนนแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่ มั่นใจให้ได้เลยว่าคุณมีคุณค่าในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณนั้นคู่ควรกับผู้ชายที่ดีเต็มร้อย จงมองหาคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผู้หญิงหลายๆ คนอยากแต่งงานกับคนรวย มองหาแต่ผู้ชายที่มีฐานะดี พี่ตูนคิดว่าเราจะไม่เอาเรื่องความรวยเป็นที่ตั้ง อยากให้คิดแบบนี้ค่ะ ความรวยสร้างได้ทีหลัง ฟังดีๆนะคะ ให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้มีเป้าหมายในชีวิตหรือเปล่า เขามีศักยภาพหรือเปล่า ตอนที่คุณคบกันน่ะ ก็พอดูได้ว่าคนคนนี้มีความคิดไปในทางไหน มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานหรือเปล่า ถ้าเขามีเขาคือคุณที่เลือกฝากชีวิตได้ค่ะ